ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ปรากฏการณ์ที่เกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์นั้นมีเป็นประจำทุกวัน เพราะว่า ดวงอาทิตย์เป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะ เป็นดาวที่ทุกคนรู้จักกันดี และโลกนั้นเกี่ยวข้องกับดวงอาทิตย์เป็นเป็นอันมาก เพราะว่าโลกที่เราอาศัยอยู่นั้นเป็นดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ที่เคลื่อนรอบดวงอาทิตย์รอบละหนึ่งปี ในลักษณะที่แกนเอียง คือแกนที่โลกหมุนรอบนั้น ไม่ได้ตั้งในฉากกับเส้นทางที่โลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ แต่เอียงจากแนวตั้งในฉากเป็นมุมประมาณ ยี่สิบสาม องศาครึ่ง เราเรียกสั้นๆว่าแกนโลกเอียง แกนโลกเอียงก็คือสาเหตุที่ทำให้เรามีฤดู หนาวฤดูร้อนเกิดขึ้นในโลก เพราะฉะนั้น ตำแหน่งดวงอาทิตย์จึงเปลี่ยนไปในแต่ละวัน เพราะสาเหตุของการเคลื่อนที่ของโลกนั่นเอง โลกนั้นเป็นดาวที่เราอาศัยอยู่ แต่ละคนอยู่บนโลกที่เป็นรูปทรงกลม เพราะฉะนั้นก็มีพิกัดเป็นของตนเอง อย่างเช่น ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษารังสิต ก็จะมีพิกัด เป็น เป็นลองจิจูด และก็ละติจูด ตัวเลขที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเงาของดวงอาทิตย์นั้น ก็จะเป็น ละติจูดนะครับ ละติจูดก็ประมาณ สิบสี่ องศาเหนือ และ ปรากฏการณ์ที่จะเกิดขึ้น บนโลกของเรานั้น โดยเฉพาะเงาที่เราสัมผัสอยู่ทุกวันนั้น ก็จะ เกิดไม่มีเงาขึ้น ในขณะที่ ละติจูด ของตำบลที่เราสังเกตนี้ ตรงกับพิกัดของดวงอาทิตย์ ก่อนที่พูดถึงพิกัดของดวงอาทิตย์ในแต่ละวันนั้น ก็ขออนุญาต เสนอให้ทราบถึงว่าโลก กลมๆนั้นมีพิกัดเป็น ลองจิจูดแล้วก็ละติจูดนะครับ แต่ตัวเลขที่จะเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเงาของดวงอาทิตย์ นั้นจะเป็นละติจูด ครับเรามารู้จักกับ ท้องฟ้าของเราสักนิดหนึ่ง ในตำแหน่ง ที่เราเห็นดวงอาทิตย์ตลอดทั้งปี นั่นก็คือ รูปนี้นะครับ ในรูปนี้ เป็นรูปที่แสดงท้องฟ้า ของเรา ที่อยู่ละติจูด สิบสี่ องศาเหนือ ก็คือ ตุ๊กตานั้น ก็คือแทนตัวเรานะครับ แล้วก็ เส้นสมมุติที่ อยู่บนท้องฟ้าของเราในขณะนี้ ก็จะมีเส้นสีเหลือง เส้นสีเหลืองนั้นก็จะผ่านทิศตะวันตก ผ่านทิศตะวันออก เส้นนี้เราเรียกว่าเส้นศูนย์สูตรท้องฟ้า นะครับ ก็จะเป็นเส้นหลัก ที่กำกับการขึ้นตกของดวงดาวรวมทั้งดวงอาทิตย์ด้วย แล้วก็เนื่องจากว่าแกนของโลกเอียง ยี่สิบสามองศาครึ่ง เส้นทางขึ้นตกของดวงอาทิตย์ก็เปลี่ยนไปในแต่ละวัน โดยมีเส้นสมมุติที่เป็นเส้นทางขึ้นตกของดวงอาทิตย์นั้น แสดงในรูปนี้เป็น เป็นเส้นสีขาว เส้นสีเหลือง แล้วก็เส้นสีสีดำนะครับ เส้นสีขาวหมายถึงเส้นทางขึ้นตกของดวงอาทิตย์ ใน ฤดูหนาวนะครับ ซึ่งเป็นฤดูที่ดวงอาทิตย์ขึ้น ทางตะวันออกเฉียงไปทางใต้ ตามเส้นทางนี้ เป็นช่วงระยะเวลาที่กลางวันสั้นกลางคืนยาว แล้วก็เส้นสีเหลือง เป็นเส้นที่ดวงอาทิตย์ขึ้น ในขณะที่ดวงอาทิตย์ อยู่ในช่วงที่กลางวันกลางคืนยาวเท่ากัน และเส้นสีดำเป็นเส้นที่ดวงอาทิตย์ขึ้น เฉียงไปทางเหนือมากที่สุด อยู่ในช่วงที่เป็น ฤดูร้อนนะครับ เพราะฉะนั้นดวงอาทิตย์จึงเปลี่ยนตำแหน่งอยู่เรื่อย แต่มีตำแหน่งหนึ่ง ที่ดวงอาทิตย์เวลาขึ้นไปสูงสุดแล้วจะอยู่เหนือศีรษะ นี่คือจุดเหนือศีรษะของเรา ดวงอาทิตย์จะมาอยู่ที่นี่ มีอยู่สองวันด้วยกันนะครับ วันหนึ่ง ก็อยู่ในช่วงปลายเดือนเมษายนของทุกปี อีกวันหนึ่งก็อยู่ในช่วง กลางเดือนสิงหาคมนะครับ แล้วก็ ที่พูดถึงดวงอาทิตย์ ไร้เงา นั่นหมายความว่า เฉพาะเวลาที่ดวงอาทิตย์อยู่สูงสุดเท่านั้น คือเวลาประมาณเที่ยงวัน ไม่ใช่ทั้งวันนะครับ ซึ่ง ตอนเช้าดวงอาทิตย์ก็ยัง มีเงานะครับ ตอนบ่ายก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น คำว่าไร้เงาในที่นี้หมายถึงช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ อยู่เหนือศีรษะ นะครับ ดวงอาทิตย์ก็อยู่ตรงศีรษะขึ้นไปนั่นเอง เราจึงไม่มีเงา นะครับ ปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ไร้เงา ในประเทศไทยนั้น เห็นไม่พร้อมกันนะครับ ปัจจัยสำคัญก็คือ latitude ของตำบลที่เราอาศัยอยู่ และ มุม declination ของดวงอาทิตย์นะครับ declination ของดวงอาทิตย์จะเปลี่ยนไปทุกวันอย่างที่กล่าวไปแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าหากว่า latitude ของเราตรงกับ declination ของดวงอาทิตย์ วันนั้น เราก็จะไม่มีเงาณตำบลแห่งนั้น ประเทศไทยของเรานั้นอยู่ระหว่าง latitude ประมาณ หกองศาเหนือถึงยี่สิบองศาเหนือ เพราะฉะนั้น ก็จะเห็น ดวงอาทิตย์ไร้เงาในเวลาเที่ยงวัน ต่างกันนั่นเองเพราะเหตุที่ว่าอยู่กันคน latitude นะครับ และดวงอาทิตย์ก็เปลี่ยนตำแหน่งเพราะโลก แกนเอียง เมื่อดวงอาทิตย์อยู่สูงสุดนั้นแสงอาทิตย์ส่องมาตรงๆก็มีโอกาสที่จะได้รับความร้อนมากกว่าปกติ เพราะฉะนั้น ดวงอาทิตย์ไร้เงาก็จะเป็นวันที่ร้อนกว่าปกติ ยกเว้น เป็นฤดูฝนอย่างเช่น ที่ปทุมธานีนั้นนอกจากจะเป็น ปลายเดือนเมษายนแล้ว ก็ยังเป็นประมาณกลางเดือนสิงหาคมด้วย แต่สิงหาคมนั้นเรารู้สึกไม่ค่อยร้อนเพราะเป็น ฤดูฝนนะครับเป็นต้น ครับครับการสังเกต ดวงอาทิตย์ไร้เงานั้น อาจจะ มีความหมายที่แตกต่างกันสำหรับหลายคนเพราะว่า คิดว่าวันนั้น ดวงอาทิตย์ไร้เงาตลอดทั้งวัน นั่นก็เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง เพราะว่า เมื่อเรายืนกลางแจ้ง ในเวลาเช้า เราก็จะมีเงายาวไปในทิศตรงกันข้าม เช่นเดียวกับเวลาเย็น แต่เวลาใกล้เที่ยงหรือเที่ยงวันนั้น เป็นเวลาที่ ดวงอาทิตย์อยู่ตรงศีรษะ ตอนนั้นแหละ เป็นระยะเวลาของการไร้เงา เพราะฉะนั้นต้องเติมเวลาเข้าไปด้วย ว่าเวลาอะไร จึงจะเกิดดวงอาทิตย์ไร้เงาซึ่งส่วนใหญ่ ก็จะเป็นเวลาขณะที่ดวงอาทิตย์ผ่านเมริเดียน หรือจุดเหนือศีรษะ ซึ่งมักจะตรงกับเวลาประมาณเที่ยงวัน ครับแต่การกำหนดเวลาของแต่ละแห่งนั้น ก็จะใกล้เคียงกันนะครับ ทั้งนี้ก็เพราะว่า ดวงอาทิตย์ของเรา เปลี่ยนตำแหน่งอยู่เรื่อยเพราะโลก โคจรรอบดวงอาทิตย์ในลักษณะที่แกนเอียง อันนี้สำคัญ และในประเทศไทยของเรานั้น ดวงอาทิตย์ก็เปลี่ยนตำแหน่ง เปลี่ยน มุมเงยเปลี่ยนมุมที่เรียกว่า declination ได้ตั้งแต่ ศูนย์องศาถึง บวกลบ ยี่สิบสามองศาครึ่ง ซึ่งเป็น บริเวณที่กว้าง เพราะฉะนั้น แต่ละแห่ง ก็จะมีโอกาส เห็นดวงอาทิตย์ ไร้เงาเนี่ย ปีละประมาณสองครั้ง อย่าง ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่างเช่นที่ปทุมธานี เราพูดถึงมากว่าดวงอาทิตย์ไร้เงาในเดือนเมษายน ก็เพราะว่า เราสัมผัสได้ง่าย เนื่องจากว่าเป็นฤดูร้อน ไม่ค่อยมีเมฆ ฝนไม่ตก เพราะฉะนั้น เวลาที่ดวงอาทิตย์อยู่สูงๆอยู่เหนือศีรษะ แสงอาทิตย์ส่องมาตรงๆก็บังคับอยู่แล้วว่าความร้อนก็แผ่กระจายเป็นบริเวณที่แคบ มันจึงร้อน แต่เมื่อเปรียบเทียบกับ declination เดียวกันของดวงอาทิตย์ ในเดือนสิงหาคม ก็จะพบว่า แต่ ดวงอาทิตย์ไร้เงาในวันนั้น ไม่ค่อยร้อน สาเหตุ ไม่ได้เป็นเพราะดวงอาทิตย์จะเป็นเพราะว่า สภาพแวดล้อมของเรานั้นเป็น ฤดูฝน ฝนตกเมฆมาก ก็ไม่ร้อน ดังนั้น ดวงอาทิตย์ไร้เงาก็เป็นเพียง ปรากฏการณ์หนึ่ง ที่อาจจะทำให้ เราได้รับความร้อนจากดวงอาทิตย์มากกว่าปกติเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้น พูดถึงดวงอาทิตย์ไร้เงาก็คือปรากฏการณ์ที่เราสัมผัสได้ บอกได้ ว่าเมื่อไหร่ จึงจะเป็นเช่นนั้น ที่จริงโอกาสที่ดวงอาทิตย์จะไร้เงา หรือมีเงาบ้าง ก็กินเวลาหลายวันเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ก็เป็นโอกาสที่เราจะได้สังเกตดวงอาทิตย์ ได้นานมากขึ้น ก็เป็น สิ่งที่สัมผัสได้ โดยไม่ต้องอาศัยอุปกรณ์ใดๆทั้งสิ้น ยกเว้นตัวเราเอง ที่ไปสัมผัสกับธรรมชาติกลางแจ้ง นั่นเอง ครับก็ ขอให้มีความสุขกับการสังเกตปรากฏการณ์นี้ จากดวงอาทิตย์จริงๆนะครับ